ค่ะนะคะ ทางเพจสวัสดีค่ะนะคะมานะคะสองช่องทางไปเลยด้วยกล้องเดียวนะคะเจ๋งปะ <laughs> ครูนอร่าแบบว่า ชอบมากนะคะชอบมากเทคนิคนี้นะนะคะเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะกดทักทายนะคะรายงานตัวครูนอร่านิดนึงนะคะชื่อเล่นอะไรนะคะจากไหนนะคะขายอะไรอยู่นะคะอยู่บริษัทอะไรอยู่พิมพ์มารัวๆนะคะนี่คือการทำการตลาดให้คุณแบบฟรีๆแบบที่ยังไม่ต้องสร้างตัวตนนะพิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์มาเลยนะคะ ระหว่างนี้นะครูนอร่าจะกดแชร์นะทางเพจของครูก่อนนะ หลายอื้อแล้วนะ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะใครเพื่อนๆทาง TikTok นะคะรอครูนอร่าสักประมาณสัก2นาทีนะเดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะฟังเพลงไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะโอ้ทาง TikTok นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะจ้า ใครๆหลายๆคนอยากปั้นช่อง TikTok ใช่ป่ะนะคะวันนี้ครูนอร่าจะบอกว่าจะมาสอนเนี่ยเรื่องนี้นะเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนนะ ติดกันมากเลยเอ้ยถ้าฉันทำ TikTok ฉันจะออกมาเต้นปะวะอย่างเงี้ยครูนอร่าบอกเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าคุณสามารถปั้นช่อง TikTok นะแบบไม่เต้นได้นะแค่คุณรู้3สิ่งนี้นะแต่ท้ายไลฟ์นะครูนอร่าจะแถมให้อีกนะคะจะแถมให้อีกนะคะถ้านะคะมีคนแชร์เยอะครูนอร่าจะแถมเพิ่มให้โอเคไหม <laughs> แถมเพิ่มให้อีกสัก2อย่างนะคะถ้าหากว่ามีคนแชร์เยอะๆนะคะเดี๋ยวครูนอร่าจะแถมเพิ่มไปให้นะ เดี๋ยวครูนอร่าดูทางเพจก่อนนะคะว่าขึ้นหรือยัง <laughs> แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเสียงชัดไหมเอ่ยทาง TikTok เสียงชัดไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคเสียงชัดนะ เสียงชัด เดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อนนะคะ กดแชร์ก่อนนะ <laughs> ตามมองจอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> แชร์ก่อน ขอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมาดูย้อนหลังนะคะในเพจของครูนะข้ามช่วงแรกไปได้เลยนะข้ามไปได้เลย ครูแชร์ไปที่กลุ่มก่อนนะ สวัสดีค่ะเกตอายุ22เรื่องครอบครัวค่ะทำเพจเรื่องครอบครัวเหรอคะ ทำช่องเรื่องครอบครัวใช่ไหมเอ่ยคุณเกตคุณเกตในพิมพ์มาบอกครูนอร่าทีนะคะอันนี้คือการสร้างตัวตนของเราโดยที่นะคะ โดยที่ยังไม่ต้องมีใครเห็นหน้า นั่นคือเราต้องโปรโมทให้คนเขารู้จักเราใช่ป่ะนะคะดังนั้นรีบพิมพ์มานะคะชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ไหนนะคะจังหวัดเนี่ยเพราะว่าอะไรบางคนนะขายประกันอยู่นะแล้วอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้คุณพิมพ์มานะอยู่จังหวัดอะไรนะคะและอยู่บริษัทอะไรหรือว่าทำงานอะไรนะคะ นี่คือการโปรโมตตัวเอง แบบง่ายที่สุดแหละนะคะแบบง่ายที่สุดแหละ เดี๋ยวนะครูนอร่า โอเค ขออีก2กลุ่มนะคะ2กลุ่มแล้วจะเริ่มสอนเลยนะจ๊ะ2กลุ่มแล้วจะเริ่มสอนเลย อีก2กลุ่มของครูนะคะ ครูต้องแชร์ไปใน ให้ลูกศิษย์ของครูด้วยนะคะในกลุ่ม ลูกศิษย์ในกลุ่ม TikTok ของครูนอร่านะคะ นี่คุณรู้ไหมว่าครูเนี่ยสอนทั้งในคอร์สนะคะแล้วก็สอนฟรี หน้าเพจให้คุณด้วยนะ สอนให้ฟรีๆเลย อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจครูนอร่านะคะมานะคะครูนอร่าจะเริ่มสอนแล้วนะ โอเคเริ่มสอนนะคะครูนอร่าปิดเพลง เข้าเรื่องเลยนะเข้าเรื่องนะคะ การทำ TikTok ของคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต้นก็ได้นะคะเรามักจะยึดติดกันว่าเฮ้ยช่อง TikTok เขาต้องออกมาเต้นกันนะต้องเต้นเท่านั้นนะมันถึงจะเกิดต้องเต้นเท่านั้นมันถึงจะดังใช่ป่ะนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ นะจริงๆแล้วไม่ใช่คุณสามารถโตในช่อง TikTok ได้นะคะแค่คุณต้องรู้3สิ่งนี้นะสิ่งแรกนะคะสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือ คุณ ต้อง สอน คุณต้องสอนทำไมคุณต้องสอนนะครูนอร่าจะบอกแบบนี้ค่ะว่าการที่คุณจะโตในช่อง TikTok นะคะหรือการที่คุณจะโตบนโลกออนไลน์ คุณมาทำคลิปใช่ไหมคุณมาทำคลิป บางทีคุณอาจจะแค่ทำคลิปอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่การสอน ครูนอร่าจะบอกแบบนี้ว่าการที่คุณสอนคุณจะได้เปรียบ การที่คุณสอนคุณจะได้เปรียบ เพราะ คนจะติดตาม เมื่อเขาได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ คนจะติดตามเมื่อเขาได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณเกตคุณเกตสอนเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือเปล่านะคะครูนอร่าไม่แน่ใจนะคะพิมพ์บอกครูนอร่าทีนะคะใน TikTok นะ คุณสอนเกี่ยวกับอะไรนะคุณ ต้องโฟกัสแนวทางการสอนของคุณให้ชัดเจนนะยกตัวอย่างอย่างเพจทางเพจของครูนอร่านะคะอย่างทางช่อง TikTok ของครูครูจะสอนเรื่องประกันนะสอนเรื่องประกันเป็นคลิปสอนประกันอย่างเดียวเลยนะสอนเป็นแนวทางชัดเจนเลยดังนั้นคนที่เขาเห็นคลิปครูนอร่าเขาจะรู้แล้วว่าครูสอนเรื่องประกัน ถูกไม่ถูกนะคะเพื่อนๆหลายๆคนที่มาติดตามครูนอร่าก็รู้ว่าครูสอนอะไรนะคะแต่สมมติถ้าหากครูนอร่าทำนะสอน ประกันบ้างนะคะสอนแต่งตัวบ้างสอนแต่งหน้าบ้าง สอนทำอาหารบ้างมันสเปะสปะไปหมด คนที่เขามาดูคลิปเขาเริ่มไม่มั่นใจแล้วเอ๊ะนะคะคนนี้เขาสอนอะไรกันแน่นะคะเขาจะมาให้อะไรกับฉันกันแน่นะคะฉันจะมาติดตามเพื่อได้อะไรบางอย่างจากเขากันแน่เริ่มไม่มั่นใจนะคะดังนั้นจะไม่มีการเกิดการติดตามเกิดขึ้นนะคะดังนั้นนะคะวิธีที่ง่ายนะที่จะทำให้คุณไม่ต้องเต้นนะคะนั่นคือคุณต้องสอนเพราะการสอนจะช่วยเพิ่มคนติดตามให้คุณนะคะและถ้ามีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือคุณโตไง ใช่ปะ นะคะอันนี้คือเรื่องสำคัญและยุคนี้นะเป็นยุคของการสอนนะคะบางคนจะรู้สึกว่าฉันยังไม่เก่งนะฉันไม่มีความรู้นะคะ คือมีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะและหลายๆคนเป็นแบบนั้นนะคะหลายๆคนแบบนั้น หลายๆคนแบบ เรื่องนี้ฉันก็ยังไม่ค่อยเก่งอันนั้นฉันก็ยังไม่ค่อยดีเรื่องนี้คนเขาคงรู้กันหมดแล้วมั้งนะคะคำนี้นะคือแบบว่าคนพูดบ่อยมากเขาคงรู้กันหมดแล้วมั้ง แล้วฉันจะสอนอะไร นะคะบอกเลยนะคะว่าคนที่เขาจะมาเรียนกับคุณคือคนที่เขา มีความรู้ทางด้านนั้นน้อย กว่าคุณแน่นอนเพราะคนที่เขารู้มากกว่าคุณเขาก็จะไม่ได้มาเรียนกับคุณนึกออกไหม นะคะดังนั้น สิ่งที่คุณมีอยู่ นะคะสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญครูนอร่าจะบอกนะคุณจะสอนเรื่องอะไรนะให้ไปทบทวนดูนะคะว่า คุณชอบอะไรมาก สามารถคลุกอยู่กับเรื่องนั้นได้ทั้งวันทั้งคืนโดยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานไม่ได้รู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยนะชอบมากนะหรือว่าเป็นคนแบบ ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆบางคนอาจจะชอบเรื่องตัวเลขนะคะบางคนอาจจะชอบเรื่องการลงทุนนะชอบมากเลยคือเวลาว่างทีไรนะคะนอกจากจะดูอะไรเพลิดเพลินใจและฉันยังชอบที่จะหาความรู้เรื่องนั้นเพิ่มเติมนะคะดังนั้นคุณไปหานะคะว่าสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณจะนำออกมาสอนนะมันควรจะเป็นอะไรนะคะทำไม ครูนอร่าถึงบอกให้คุณต้องเลือกในสิ่งที่คุณชอบมาสอนสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณรู้สึกทำแล้วไม่เบื่อทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเพราะการทำออนไลน์นะคะคุณจะต้องอยู่กับเรื่องนี้นะคะค่อนข้างนานค่อนข้างนานนะคะและถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณไม่รักไม่ชอบ วันหนึ่งคุณจะท้อ วันหนึ่งคุณจะท้อ คุณจะตัน ฉันจะทำอะไรต่อดี หมดแล้ว ไม่มีความสุขในการทำในสิ่งนี้แล้ว ดังนั้นคุณต้องเริ่มจากในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณถนัด ก่อน ให้เริ่มจากสิ่งนั้นอย่าดูถูกความรู้ของตัวเองอย่าดูถูกความชอบของตนเองนะคะและในยุคนี้นะยุคที่นะครูนอร่าบอกเลยนะคะในการไลฟ์ครั้งนี้นะครูนอร่าไม่ได้สอนแค่ตัวแทนประกันนะ เพราะว่าอะไรเพราะก็อาจจะมีหลายๆคนนะคะที่ติดตามเพจครูนอร่าไม่ได้เป็นตัวแทนประกันอาจจะทำธุรกิจบางอย่างอยู่นะคะครูนอร่าเนี่ย เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะสอนเกี่ยวกับประกันนะคะแต่ครูนอร่าเป็นครูสอนทำออนไลน์นะคะครูนอร่าเรียนตรงกับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะแล้วก็ลงหลายคอร์สมากนะคะแล้วครูนอร่าก็เอามาทำเอามาใช้กับตัวเองนะคะจนมันเกิดผลลัพธ์นะคะจนแบบคนติดตามก็เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วครูนอร่าก็ยังคงทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะมันมาจากสิ่งที่ครูชอบสิ่งที่ครูอินสิ่งที่ครูคิดว่าครูทำแล้วครูมีความสุขครูก็เลยทำนะคะดังนั้นคุณนะคะต้องไปหาสิ่งนี้มาก่อนนะคะว่าคุณรักคุณชอบอะไรและคุณก็เริ่มทำออนไลน์ทำในสิ่งนั้น ทำในสิ่งที่คุณรักและยุคนี้เป็นยุคที่คนที่รักสวยรักงามโตได้ขายของง่ายนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะอาจจะไม่รู้นะว่า เฮ้ยไอความรักสวยรักงามของฉันเนี่ยมันจะทำให้ฉันขายของสร้างตัวตนได้เหรอ มันได้ มันโคตรได้เลยครูนอร่าบอกเลยนะคะ ครูนอร่าเนี่ยได้ใกล้ชิดกับครูชูรี่นะคะใครรู้จักเพจครูชูรี่บ้างนะคะ ตอนนี้ดังมากนะคะคนตามเยอะมากในช่อง TikTok เนี่ยเป็นแสนนะคะเยอะมากนะคะครูชูรี่สอนเกี่ยวกับความสวยความงามเรื่องการแต่งตัว นะแต่งตัวแต่งหน้าการทำไงให้มันดูดีและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้า ชอบถ่ายรูป ยุคนี้คือโอกาสของคุณแล้วค่ะนะคะยุคนี้คือโอกาสของคุณแล้วค่ะแล้วคุณจะโตได้แบบโคตรง่ายคุณลองคิดดูนะในยุคก่อนนะยุคก่อน เรื่องความสวยความงามเนี่ยเอาไว้ทีหลัง เอาไว้ทีหลังไม่น่าจะสร้างเงินได้แต่มันไม่ใช่ยุคนี้ ยุคนี้คือเรื่องง่ายๆเรื่องที่คุณรักเรื่องที่มันเป็นงานอดิเรกเรื่องที่คุณอิน เรื่องที่ไม่น่าจะคือคิดไม่ออกว่ามันจะสร้างเงินได้ไงแต่มันโคตรสร้างเงินได้ นะคะนั้นคุณอย่าดูถูกความชอบของตัวเองความอินของตัวเองนะคะ บางคนอาจชอบความรักสวยรักงามนะบางคนแบบชอบปลูกต้นไม้มากนะคะบางคนชอบ อะไรชอบเลี้ยงสัตว์นะคะชอบแบบสื่อสารกับสัตว์ทำยังไงให้เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนมีความชอบหรือเป็นงานอดิเรก ของตนเองเนี่ยไอ้พวกงานอดิเรกเนี่ยคุณสามารถเอามาสอนได้บนโลกออนไลน์ณตอนนี้และสร้างเงินได้มากมายมหาศาลให้แก่คุณ มันโคตรดีเลยตอนนี้นะคะ ดังนั้นนะคะสิ่งแรกนะคะที่ครูนอร่าบอกเลยนั่นคือคุณต้องสอน ไม่สอนไม่ได้แล้วนะคะไม่สอนไม่ได้แล้วคุณสอนเลยนะคะ รู้อะไรก็เอาออกมาสอนเพราะจะมีคนที่เขาไม่รู้ มาเรียนกับคุณนะคะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างสมมติบางคนอาจจะ อะไรล่ะสมมติเรื่องแต่งหน้าเอาง่ายๆเลยเรื่องแต่งหน้านะคะคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยแต่งหน้าเนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วปะ คนนั้นก็สอนคนนี้ก็สอน แต่บอกเลยนะคะคนที่ไม่รู้เรื่องการแต่งหน้าก็เยอะมากนะคะเยอะมากนะคะ เห็นไหมว่า และนะคะคุณจะมีคนของคุณมาเรียนคุณ คุณจะมีคนของคุณมาติดตามคุณนะคะคนที่เขาชอบสไตล์คุณเขาจะมาติดตามคุณ และเขาจะชอบคุณ และทุกๆคนมีคนของตัวเองโลกนี้ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีใครต่อใครนะคะทุกคนคือ มันมากมายมหาศาลมันมั่งคั่งไม่มีใครแย่งใครนะคะคนที่โตก่อนก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาทีหลังจะโตไม่ได้นะคะทุกคนสามารถเติบโตได้ด้วยกันหมดทุกคนและโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือมีพอสำหรับทุกคนนะคะดังนั้นงัดออกมาค่ะงัดความอิงความชอบของคุณออกมาเอาออกมาสอนนะคะอย่างตอนนี้ใครที่แบบว่าอินประกันนะคะคุณยังอินกับประกันคุณมีความรักในอาชีพนี้มากนะคะแล้วคุณชอบมากเลยเป็นชีวิตใจคุณก็เอาเนื้อหาประกันคุณมาสอนนะคะคุณแค่ไปหาว่าคุณชอบคุณอินอะไรแล้วก็ทำคลิปออกมาสอนและเป็นแนวทางที่ชัดเจนแค่นั้นเลยนะแค่นั้นเลยโฟกัสแค่สิ่งเดียวก่อนนะคะแต่ในอนาคตนะอนาคตถ้าคุณเติบโตขึ้นคุณอยากจะ ทำไลฟ์สไตล์บ้างอยากจะนู่นอยากจะนี่คุณทำได้ไงถ้าคุณโตแล้วนะคะแต่ช่วงเริ่มต้นนะคะช่วงกำลังเติบโตคุณต้องโฟกัสเป็นทางเดียวไปก่อนโอเคไหมนะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะ ต่อไปนะคะคือข้อที่2นะคะข้อที่2นะคะคือเทคนิคนะคะที่คนที่ เพิ่งเข้ามาทำ TikTok ไม่เคยรู้มาก่อน นะคะใครอยากรู้บ้างนะคะใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มานะคะใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มานะคะ ครูนอร่าก็นะคะลีลาไปงั้นนะคะจริงๆก็จะสอนเลย <laughs> จะสอนเลยนะคะเทคนิคนะคะนั่นก็คือนะคะ คลิปคุณ ต้อง โคตรสั้น นะคะต้องโคตรสั้นเพราะอะไรเพราะ TikTok นะคะเน้นคนดูจบ นะคะทีนั้นถ้าหากคนที่เพิ่งเริ่มทำ TikTok ใหม่ๆนะคะ คนที่เคยพูดอัดคลิปนะคะในทางเพจในทางแบบ เดิมทีที่เคยทำมาพอคุณเข้ามาใน TikTok คุณจะพูดไม่ทันคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย1 นาทีเนี่ยมันสั้นจังเลยฉันพูดไม่ทันนะพูดไม่ทันนะคุณต้องลองเล่นนะคะวิธีการที่จะทำให้คุณทำคลิปได้สั้นนะคะนั่นคือนะคะยกมาแค่1วิธีในการทำคลิปของคุณ1วิธีในการที่จะตึ๊ดๆนะคะแล้วพอเริ่มคลิปนะคุณก็พูดเลยว่า 1วิธี1เคล็ดลับ ในการสร้างรายได้1เคล็ดลับในการเก็บเงิน แล้วคุณก็บอกไปเลยบอกไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะไม่ต้อง นะคะไม่ต้องมีลีลานะคะเพราะคนเขาไม่อดทนหรอกนะยิ่งยุคนี้คือ ยิ่งสั้นยิ่งดีนะยิ่งสั้นยิ่งดีคุณเอาให้จบให้เร็วที่สุดนะคะดังนั้นครูนอร่าบอกแล้วว่าเทคนิคที่สองนั่นคือคุณต้องทำคลิปแบบสั้นนะคะ1นาทีนี่คือโคตรยาวเลยของ TikTok เก็ตว่านะคะคนที่อยู่ในโลก TikTok จะรู้เลยเฮ้ย1นาทีมันนานมากนะคะมันนานมากนะถ้าใครแบบเล่น TikTok ดูไม่จบหรอก1นาทีนะคะส่วนใหญ่ก็ประมาณ 10-15 ประมาณนี้นะคะ10-15 วิประมาณนี้ดูแค่นั้นแหละถ้าคลิปน่าสนใจนะคะจะให้ความสนใจอยู่ประมาณไม่กี่วินาทีแล้วก็จะปัดทิ้งดังนั้นถ้าคุณอยากจะโตใน TikTok คุณต้องทำคลิปคุณให้สั้นนะคะแล้วเวลาสอนให้ความรู้คือเอาไปแค่เทคนิคเดียวนะคะสอนพูดไปเลยนะคะอย่าพึ่งนะครูนอร่าเองก็เคยทำก็คือว่า ครูนอร่านะคะจากเพจอันนี้นะคะ ตึ๊ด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 แนะนำตัวเองเนี่ย คนผ่านไปแล้วดังนั้นคุณอย่าเสียเวลานะคะคุณอย่าเสียเวลา ในการแนะนำตัวเองในการบอกว่าฉันนะเจ้าของเพจอันนี้นะเจ้าของช่อง TikTok อันนี้ที่มีคนติดตามเท่านี้เท่านี้ไม่ต้องพูดนะคะไม่ต้องพูดเขายังไม่อยากสนใจคุณหรอกว่าคุณเป็นใครถ้าคุณยังให้อะไรที่ยังไม่เจ๋งให้กับเขาดังนั้นคุณต้องให้ไปเลยค่ะให้ในสิ่งที่คุณรู้เทคนิคอะไรต่างๆเทคนิคในการทำประกัน แบบสั้นๆเทคนิคการทำประกันแบบคุ้มค่าที่สุดเทคนิคอะไรคุณก็พูดไปนะพูดไปให้มันสั้นที่สุดนี่คือเทคนิคที่ทำให้คุณโตบนติ๊กใน TikTok แบบเร็วๆคลิปต้องสั้น1นาทีนี่คือยังยาวไปนะคะนั้นใครที่ยังทำคลิป1นาทีก็พยายามหดให้มันสั้นลงนะคะหดไปเรื่อยๆนะคะหดลงให้สั้นเรื่อยๆนะคะให้ get to the point เร็วๆนะคะมันจะทำให้คุณโตเร็วโอเคไหมนะคะ อันนี้คือข้อที่2นะคะใครพร้อมไปข้อที่3นะคะพิมพ์ไปต่อค่ะใครพร้อมไปข้อที่3ไปต่อนะคะพิมพ์ไปต่อนะคะ ครูนอร่าก็กะว่าจะมาไลฟ์แป๊บๆนะคะแป๊บๆต่อไปนะคะ ไปต่อเลยนะ เทคนิคข้อที่3เทคนิคข้อที่3นี้นะคะ นั่นก็คือ คุณต้องสนุก คุณคลิปคุณมันต้องสนุกนะคะมันจะสนุกแบบไหนก็ได้เช่น เพลงสนุกนะคะหรือตลกนะคะ คือมันต้องดูแล้วสนุก คนใน TikTok เป็นแบบนี้นะคนใน TikTok เป็นแบบนี้ และครูนอร่าก็เชื่อว่านะไม่ว่าจะคนจากในเพจหรือจากที่ไหนเขาก็ชอบความสนุกสนานนะคะจะไม่ได้ชอบความแบบซีเรียสนะคะดังนั้นถ้าหากคุณนะคะยิ่งเป็นคนที่มีความคิด แบบสร้างสรรค์นะคะ คุณถ้าสมมติคุณเป็นคนตลกนะคุณอาจจะแทรกมุกตลกเข้าไปนะคะ ก็ดีเพราะคนเขาชอบไงเพราะคนเขาเข้ามาออนไลน์เพื่อความสนุกอะ่ะเขาไม่ได้มาเอาแค่ความรู้อย่างเดียวนะ ถามว่าไม่มีไหม จะบอกว่า ถ้าทำความรู้เฉยๆจะมีคนตามไหมมีค่ะ ยังไงก็มี นะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างอาจารย์บัณฑิตนะสร้างหรือว่าครูลุงหรือ โค้ชครูต่างๆนะที่เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจถามว่าตลกไหมไม่ได้ตลกแต่มันให้คุณค่าอะไรบางอย่างให้แก่เขานะคะ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะสามารถทำให้มันมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นได้นะคะคุณจะได้ใจคนใน TikTok เพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นคุณลองคิดดูนะคะว่าคุณ เป็นคนตลกไหมนะคะสามารถแทรกมุกอะไรได้บ้างนะคะหรือมีความสนุกสนานอะไรให้กับเพื่อนๆใน TikTok บ้างแบบนี้นะแบบนี้คุณจะโตได้เร็วนะคะ นะคะแบบนี้คุณจะโตได้เร็วเทคนิคข้อที่3นี่นะคือคีย์หัวใจในการทำ TikTok เลยคือมันต้องสนุกนะสนุก จะเต้น ถ้าคุณไม่เต้นก็ได้ไม่เต้นแต่สนุกได้ไหมได้ไง นะคะลองดูนะคะลองทำดูนะแต่ถ้าแบบว่าใครแบบว่าคิดไม่ออกเลยค่ะครูนอร่านะคะเป็นคนไม่ได้แบบว่าตลกนะคะไม่ได้เป็นคนแบบ มีความคิดแบบว่าคิดสร้างสรรค์มากเป็นคนแบบจริงจังนะคะทำได้ไหมทำได้นะคะเพราะครูนอร่าก็โตมาแบบ ให้ความรู้อย่างเดียว <laughs> โตแบบให้ความรู้อย่างเดียวเลยนะคะเน้นให้ความรู้แล้วคือย้อนกลับไปข้อแรกนั่นคือถ้าหากว่าคุณได้ให้อะไรบางอย่างแก่ผู้คนใช่ไหม เขาก็จะมาติดตามคุณเองนะคะยอดคนติดตามครูนอร่าก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกวันมีคนตามเพิ่มขึ้นทุกวันมีคนตามเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะดังนั้นคุณ ต้อง ถ้าข้อที่3เนี่ยมันไม่ได้นะคะเน้นว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องสอนอะไรบางอย่างให้แก่ผู้คนนะคะนะคะต่อไปครูนอร่านะจะให้เทคนิคขั้นสุดยอดให้แก่คุณนะเทคนิคขั้นสุดยอดที่ทำให้คุณโตโคตรเร็วนะคะและลูกศิษย์ครูนอร่านะหลายๆคนนะคะใช้เทคนิคนี้โตพุ่งเป็นปริดปราดปริดปราดนะคะใครอยากรู้บ้างนะคะใครอยากรู้นะคะพิมพ์อยากรู้มาทีโอเคปะ <laughs> อยากได้ไหมแบบพุ่งปริดปราดปริดปราดเลยนะคะ เทคนิคนั้น คือ การไลฟ์ นะคะ การไลฟ์นะคะ ถ้าคุณสามารถไลฟ์ได้นะคะ ถ้าคุณสามารถไลฟ์ได้ทุกวัน ยิ่งดี ครูนอร่าเนี่ยไม่ได้สามารถไลฟ์ได้ทุกวันนะคะเพราะว่าครูนอร่าแบบเลี้ยงลูกเล็กไงลูก3 ขวบกำลังแบบซนนะคะกำลังมีความนี่แล้วครูเลี้ยงคนเดียวนะคะดังนั้นครูเนี่ย มันคือข้อที่ครู ถ้าหากครูหาวิธีทางไหนที่จะสามารถไลฟ์ได้ครูนอร่าจะหาทุกทางที่มันไลฟ์ได้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย เฮ้ยไม่มีอะไรอ่ะคือไม่ติดอะไรอ่ะสามารถไลฟ์ได้เลยคุณไลฟ์ไปเลยยิ่งทุกวันยิ่งดีคนตามคุณของคุณจะเพิ่มขึ้นแบบเพิ่ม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 แบบเร็วมากเทคนิคคือนี้คือทุกคนนะคะที่ไลฟ์ได้แล้วใช้วิธีการไลฟ์เขาจะเพิ่มขึ้นได้อย่างมากมายนะคะดังนั้นนะ คุณต้องไลฟ์ให้ได้ทุกวันนะคะใครไลฟ์ไม่ได้ทุกวันก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะและที่สำคัญคุณต้องไลฟ์ให้นานกว่า30นาที นะคะ มีใครเคยรู้ไหมนะคุณต้องไลฟ์ใน TikTok ให้นานกว่า30นาทีนะคะ คุยเรื่องอะไรครับนะคะครูนอร่าสอนปั้น TikTok นะคะปั้นช่อง TikTok ให้โตแบบไม่ต้องเต้นนะคะ โอเคไหมนะคะคุณไลฟ์ได้ต้องไลฟ์ นะคะ ไลฟ์แบบ คือเครื่องมือ แบตเตอรี่หมดไว้ครับโอเค <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ครูนอร่าจะบอกว่าอะไรถ้าคุณไลฟ์ได้คุณต้องไลฟ์เลยนะเพราะว่า เรื่องการทำให้คุณสวยเนี่ยหรือทำให้คุณหล่อใน TikTok มันง่ายไงมันง่ายมากนะ หน้าแทบไม่ต้องแต่งก็ได้ <laughs> หน้าไม่ต้องแต่งมันก็สวยมันก็โอเคแล้วคุณไลฟ์ได้ให้ไลฟ์นะคะไลฟ์ได้ให้ไลฟ์นะคะอ่ะบางคนอาจจะมีความคิดที่ว่าเฮ้ยครูนอร่าที่เห็นอยู่คนดังๆไม่เห็นเขาสอนเขาก็ดังได้ ใช่เขาไม่ได้สอนอะไรเขาก็ดังได้แต่คุณอยากโตไวปะล่ะ ถ้าอยากโตไวอยากมีคนตาม คุณต้องสอน เพราะถ้าคุณไม่ได้ให้อะไรบางอย่างแก่เขาเขาไม่ตามคุณอยู่แล้ว โอเคไหมนะคะดังนั้นเวลาคุณไลฟ์เนี่ยไลฟ์แต่ละทีคุณต้องมีอะไรบางอย่างให้กับผู้คนด้วยเช่นเดียวกันนะคะครูนอร่าเคยแบบลองนะลองไลฟ์แบบเล่นๆนะมันพูดไม่ออก <laughs> มันพูดไม่ได้ออกเพราะว่ามันไม่มีประเด็นว่าจะคุยเรื่องอะไรนะคะ บางคนคิดว่าครูนอร่าพูดเก่งมากเลยโหผู้หญิงคนนี้ทำไมพูดเก่งอันนี้พูดคนเดียวพูดหน้ากล้องพูดอะไรนักหนานะคะเพราะมันมีหัวข้อมีหัวเรื่องที่จะให้พูดนะคะอย่างหลายๆคนบางคนไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็จะเขียนหัวข้อว่ามาคุยกันนะคะพอพูดว่าหัวข้อมาคุยกันครูนอร่าลองใช้ดูนะมันคิดไม่ออกเพราะว่าไม่ได้เป็นคนพูดเก่งขนาดนั้นนะ <laughs> ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งแล้วก็ไม่ได้เป็นคนมีมุกตลกแบบนั้นนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอาจจะมีมุกตลกนะคะหรือว่ามีเกมคำถามมีอะไรมาเล่นเงี้ยยิ่งสร้างความสนุกให้กับคนใน TikTok เขาก็จะติดตามคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะลองไปใช้ดูนะคะคนอาจจะเล่นเกมเพราะว่าคนใน TikTok เขาชอบความสนุกนะทายปัญหาทายคำถามอะไรเงี้ยลองทำได้ไม่ ไม่มีอะไรผิดนะคะครูนอร่าบอกอีกทีนะคะบนโลกออนไลน์ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแค่ลองทำดูว่ามัน work ไหม แค่ลองทำนะถ้ามัน work ก็ทำต่อถ้ามันไม่ work ก็พอทำวิธีใหม่ ตั้งหัวข้อใหม่แค่นั้นเลยนะคะดังนั้นเวลาคุณได้เริ่มทำในออนไลน์แล้วคุณไม่ต้องไปกลัวว่าฉันทำอันนี้มันจะผิดหรือเปล่าฉันทำอันนั้นมันจะใช่ทางไหมถูกไหม แค่ลองทำดู หลังลองทำแล้วมัน work ก็ทำต่อไปนะคะถ้าหากว่ายกตัวอย่างนะบางคนนะในช่อง TikTok ของบางคนนะของครูเองหรือแม้ก็ของลูกศิษย์ครูนะถ้าเป็นคลิปที่เป็นการให้ความรู้นะเฮ้ยยอดวิวจะเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเป็นคลิปที่ไม่ได้ให้ความรู้นะคะ ไม่ได้พูด ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นนะอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คนเลยนะคะแล้วแต่คนคุณต้องลองดูเวลาคุณ ลองทำคลิปของคุณแล้วนะคุณมาดูนะคะมาดูหลังบ้านคุณนิดนึงนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคว่าคุณต้องดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฐานแฟนของฉันคนที่มาดูช่องฉันหรือว่าการที่ TikTok นำส่งช่องของฉันคลิปของฉันเนี่ย เขาส่งไปในแนวทางไหนนะคะครูเคยลองทำแบบที่ไม่พูดนะคะเป็นแบบ ยืนทำท่า มันจะไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ครูพูด ยอดวิวจะขึ้น <laughs> ดังนั้นคลิปของครูนอร่าก็คือต้องเน้นพูดนะคะซึ่งนะคะมันอาจจะไม่ใช่ทางของเพื่อนๆก็ได้บางคนนะอาจจะเป็นทางอีกทางหนึ่งคุณก็ทำได้เพราะโลกนี้การทำออนไลน์ไม่มีผิดไม่มีถูกจำไว้อันนี้เป็น key ที่อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะเคยให้ไว้นั่นก็คือ everything is the test นะคะ ทุกอย่างคือการทดลอง อันไหนไม่ใช่ทางก็เลิกทำนะคะอันไหนมันใช่ก็ทำต่อไปทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองนะและถ้าหากว่าวันนี้ทำอะไรแบบผิดพลาดไปนะคะไม่ต้องไปโฟกัสในสิ่งที่ผิดพลาดนะให้โฟกัสในสิ่งที่วันนี้ฉันได้ถ่ายทอดอะไรไปเอ้ยคลิปนี้ฉันสอนอะไรให้กับผู้คนได้ความรู้นะคะเอ้ยคลิปนี้ฉันพูดดีมากเลยนะคลิปนี้นะโอ้โห มีคนดูเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือว่าโอ้คลิปนี้ฉันสวยจังคลิปนี้ฉันหล่อจังคุณชื่นชมตัวเองคุณอย่าลืมสิ่งนี้นะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณเพราะว่าคนไทยเราอะถูก train มาด้วยการจับผิดนะคะเป็นอย่างนั้นคนไทยโดน train มาตั้งแต่เด็กเป็นอย่างนั้นคือจับผิดนะคะว่าอันนี้ยังไม่ดีอันนั้นยังไม่ดีโอ้อันนี้แย่จังอันนี้พูดติดชอบคิดแบบเนี้ยชอบคิดไปจับผิดจับผิดแต่ไม่ยอมจับถูกจับดีนะคะคุณต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ train ตัวเองใหม่ให้จับสิ่งดีๆ แล้วเวลาคุณจับสิ่งดีๆคุณก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะและคุณก็สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ในการไปต่อไปได้เรื่อยๆนะคะโอเคไหมครูนอร่าก็แถมเรื่องจิตวิญญาณเพิ่มไปนิดหน่อยนะคะครูนอร่าชอบมากเลยนะเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยมันให้ประโยชน์แก่เรานะให้ประโยชน์แก่เพื่อนๆด้วยหลายๆคนนะคะ อยากเปลี่ยนโลกเลย <laughs> โอเคค่ะไปละนะคะเดี๋ยวครูนอร่าสรุปก่อนนะคะว่าปั้นช่อง TikTok โตแบบไม่เต้นนะคะต้องรู้3เทคนิคนี้เทคนิคที่1นั่นคือคุณต้องสอน จำเป็นมากถ้าคุณอยากโตนะคะเทคนิคที่2นั่นก็คือคุณต้องสั้น คลิปคุณต้องสั้นนะคะเทคนิคที่3นั่นคือคุณต้องสนุกทำคลิปคุณให้สนุกนะถ้าไอ้ความสนุกเนี่ยมันทำไม่ได้จริงย้อนกลับไปข้อ1ค่ะไปสอนโอเคปะนะคะโอเคนะคะและข้อที่4ที่ครูนอร่าแถมให้นั่นคือคุณต้องไลฟ์นะคะใครไลฟ์ได้ต้องไลฟ์รัวๆนะคะไลฟ์ไปรัวๆเลยนะคะโอเคนะคะหวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะมาดูครูนอร่าอยู่ในช่องทาง TikTok นะคะแล้วอยากจะไปดูย้อนหลังนะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าครูนอร่าสอนอะไรไปบ้างนะคะให้ไปกดนะคะที่โปรไฟล์ของครูนอร่ามันจะมี bio link อยู่นะคะกดคลิกไปที่นั่นมันจะเด้งไปที่เพจครูนะคะซึ่งในเพจครูก็จะมีบันทึกแบบนี้ย้อนหลังเอาไว้นะคะครูสอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์ไว้เยอะมากนะคะคุณเข้าไปเรียนได้เลยนะคะแล้วคนไอความรู้ฟรีๆที่ครูนอร่าให้เนี่ยมันเป็นความรู้แบบโคตรเจ๋งนะแค่คุณได้เอาไปใช้เอาไปลงมือทำมันจะทำให้คุณโตแบบต้นทุนแบบ0 บาทเลยอะนะคะ อย่าลืมนะคะไปติดตามดูโอเคนะคะ สร้อยเงินสวยครับอ๋อขอบคุณค่ะ ชอบอ่านหนังสือครับเนาะขอบคุณค่ะคุณเทิดทูนใช่ไหมเอ่ยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสร้อยครูสวยใช่ไหม <laughs> ไปแล้วดีกว่านะคะไปแล้วดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไม่ก็ วันนี้ครูนอร่าไลฟ์แบบไม่ได้แจ้งเตือนเลยนะคะอยากไลฟ์ก็ไลฟ์นะคะแบบ ตามเป็นคนเอาแต่ใจหรือเปล่านะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ครูนอร่าจะมาเจอเพื่อนๆใหม่อีกทีนะคะไปก่อนบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกๆการแชร์ด้วยบ๊ายบายค่ะ